Mine Survival EP สามมีคนชอบเยอะมากผมต้องขอบคุณด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้ครับมาอยู่กับโยอีกแล้วนะครับไม่แล้วมาอยู่กันใน Mine Survival กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะผมได้อัปเกรดมาหมดแล้วนี่เห็นไหมปืนใหญ่ทองคำแล้วก็นี่ นี่มีปืนใหญ่ ปืนใหญ่เงินด้วยนี่เห็นไหมแล้วก็ผมได้อัปเดตหลายอย่างมากเลยตั้งแต่ผมไม่ได้ถ่ายมานะครับ งั้นเดี๋ยวครั้งนี้งั้นผมจะอัปเดตทั้งหมดเลยให้มันกลายเป็น ปืนใหญ่เหล็กกับหอคอยเหล็กด้วยนะครับ โอ้ต้องกินอาหารก่อนครับเดี๋ยวผมตาย มากินอาหารก่อนเลย ยำยำ มาต้องการเข้าห้องน้ำด้วย ปวดท้องไม่ไหว เรียบร้อย เออประแจประแจซ่อมก่อนเพราะว่าเมื่อคืนนี้นั้นมี monster มีมอนมาบุกเยอะมากเลย นะครับนี่พวกขุดดิน สิ่งที่ผมต้องหาก็คือ มีโครงกระดูกแล้วก็มีทองและเพชร กับเหล็กด้วยครับเพราะว่าเหล็กจะมาเอาอัปอัปเดตเป็นกำแพงครับ เจ้านายลืมอะไรไปเปล่าลืมอะไรอ่ะ เจ้านายลืมพวกเนื้อเออใช่เนื้อ เนื้อต้องเอาด้วยครับ เอากระดูกไปเยอะเพราะว่าจะไปต้องไปอัปเดตหอคอยด้วย มา แล้วก็เนื้อสัตว์ด้วย เนื้อสัตว์กับหนังสัตว์ แล้วก็มีเหล็กกับเงินและทองเนาะเออ อ๋อนี่ไง หลุมศพ โอ้วิญญาณวิญญาณระวังนะ เราห้ามเข้าใกล้วิญญาณเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวมันตีเราเอาเอาไฟไปเผื่อครับไฟ เผื่อเราได้ขายได้มันขายได้แค่สิบบาทเองอะ เจ้านายต้องรีบกลับแล้วนะเดี๋ยวมันจะมืด เออเออเดี๋ยวขอขุดอีกนิดนึงเดี๋ยวจะกลับแล้ว ไม่ใช่เหล็กสิต้องเป็นเงินสิอุ้ย ตายแล้วมืดแล้ว ก็บอกแล้วเจ้านายไม่เชื่อ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีบกลับก่อนถือดาบด้วยถือดาบด้วย นี่ถูกโจมตีอยู่ มาครับทำการ อัพ อัพกับดักไม้ก่อน อัพกับดักก่อน โอเคนี่ใช่ไหมทำการอัพนี่แน่ โอ้อันนี้เป็นไม้อยู่ อัพ ไฟฟ้าไม่พองั้นทำการอัปเดตตรงนี้ก่อนเอ้ยทำไมตรงนี้พัง เราขาดเหล็กครับเหล็กไม่มีงั้นขอซื้อธนาคารก่อนอัน เหล็กหกสิบบาท นะโอ้เงินหมดแล้ว เอาก่อนนับก่อนนี่เรียบร้อย โหโดนโจมตีอย่างหนักเลยเฮ้ยเหมือนมีอะไรพังนั่นไง กับดักไม้พัง โอ้โหกับดักไม้ เดี๋ยวผมต้องอัพอัพกับดักด้วยครับเพราะว่า กับดักเราจะไม่ใช้แบบไม้แล้วต้องใช้แบบเหล็กแล้วล่ะ ตรงนี้เหล็กเยอะเลย งั้นอันดับแรกคืออัพกับดักก่อนแล้วก็ อัพพวกปืนใหญ่โอเคได้ เจ้านายมองดีเนี่ยต้องหาเพชรด้วยนะ ยิ่งขวานเราใกล้จะพังแล้ว โอเคโอเค เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา เฮ้ยนั่นมันเพชรหรือเปล่า ไหนลองขุดดูก่อนนะ อ๋อเป็นเงินครับเงินไม่ใช่เพชร เฮ้ยเจอเพชรแล้ว ขุดเลยเจ้านาย โอเคเจอเพชรแล้วครับ เรียบร้อยได้มาฝีครับได้ฝีอัน ตอนนี้ก็ที่ขุดเจาะเราใกล้จะพังแล้ว งั้นผมขอไป ซ่อมก่อน โอ้บ้านยางงอนเหรอ <laughs> ผมไม่รู้เนี่ยบ้านอยู่ทางนั้น ซ่อมพวกนี้ก่อน เพราะมันใกล้จะพังแล้ว นี่อัพเลย โอเค ตอนนี้บ้านเราก็ใกล้ครบแล้วครับ เจ้ากับดักเหล็ก มาทำตรงนี้เพิ่ม ฝั่งไม่มีอยู่ฟรีจุดครับ โอเค ตรงนี้อันสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยครับ อาจารย์นาย เข้ามามา ถังน้ำ น้ำจะหมดถังอีกละ ไม่ได้ไม่ได้ละ กินน้ำก่อน ย่ำย่ำ เอ้า น้ำหมดถัง โอ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ละ โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้แล้วล่ะ ทุกคนดูดิครับเนี่ย มันทำลายไปสองจุดเลย โอ้อย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ เราต้องทำการสร้างปืนใหญ่เพิ่ม ปืนใหญ่เพิ่มครับ ปืนใหญ่เพิ่ม สร้างปืนใหญ่เยอะเลย จุดนี้จุดนี้จุดนี้ด้วย ปืนใหญ่เราก็ มีเยอะนะ แต่ว่ามันจัดการไม่หมดอะ งั้นผมต้องสร้างปืนใหญ่ให้มันเยอะกว่านี้ละ มาครับ ปืนใหญ่ ขออีกสักสามอันพอนี่ เราต้องสร้างเพิ่มด้วยเหมือนกัน แล้วก็ <coughs> มันมีอุปกรณ์อันหนึ่งที่ผมอยากทำมาก <coughs> นี่ครับ อันนี้คือป้อมเพิ่มความไว อันนี้ผมไม่เอา ผมจะเอาอันนี้ครับ นี่ ป้อมรักษาสิ่งก่อสร้างก็คือรักษาของที่มันพังแล้วอย่างเช่น ข้างนอกที่มีเหล็กพังนั่นแหละ มันจะซ่อมได้ อ่ะ งั้นผมขอไปเอาพวกเงินก่อนครับ จะได้ มีเงินไปซื้อเหล็ก <coughs> ปืนใหญ่ไม้นี่มันควรอัพ อ๋อ โอเค จัดไปนี่เอาไปเลย ปืนใหญ่หินเลยครับ ตอนนี้ไม้เราหมดแล้ว เดี๋ยวไปหาไม้เพิ่มด้วย อ๋อ ไฟฟ้า ไฟฟ้าเต็มมา น้ำไหลมา โอเค เดี๋ยวเรารีบไปหา เดี๋ยวรีบไปเอาน้ำก่อน เดี๋ยวเราให้บ่อน้ำเรามันเต็มก่อน มาครับทำการตักน้ำเลย เพราะว่าน้ำในโอ่งเราเริ่มหมดแล้ว น้ำในโอ่งหมด ตักเพิ่ม ตักเพิ่ม โอเคหิน โอเค เอาหินสีเขียวหินสีสามสีมาก่อน ต้นไม้ เออ เอาต้นไม้มาด้วย เออ เดี๋ยวเรา เดี๋ยววัน เดี๋ยวเราต้องแยกก่อน คอมเมนต์หนึ่งมาครับ น้องเขาบอกว่าเขาเคยเอาต้นไม้กันบ้าน อันนี้ผมไม่รู้นะว่าทำได้หรือเปล่า เพราะว่าครั้งก่อนผมเคยทำนะ โอ้โห ตอนนั้นอยู่ใน map ฟัมบี้ไง map ฟัมบี้อ่ะ มันทำลายต้นไม้ทิ้งเลย ผมก็งงมันต้องทำยังไงนะ งั้นเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับ ผมว่าเรา เราควรอยู่ เราไม่ควรอยู่ในบ้านนานเกินไป เราต้องออกไปช่วยพวก กับดักแล้วล่ะ เพราะว่ากับดักเรานั้นมันเริ่มตะพังเยอะมากด้วย นั่นไง ผมพูดปั๊บมาเลย มันมันเริ่มตัวใหญ่นะมอนน่ะ นี่ไง ตัวใหญ่เลยนี่ไง โอ้โห ทำลายกำแพงก่อนเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ฟันเลย เฮ้ยเฮ้ย มันเข้ามา มันเข้ามา ปิดประตูก่อน ผมก็ว่าอยู่ทำไมของข้างในมันถึงพัง เช้าสักที วุ่นวายมากเมื่อคืน พวกมอนนี่มันบุกมาไม่หยุดเลย เอ๊ะ เหมือนผมเห็นในคลิปนะครับ เหมือนเขาเอา ขี้ของเราอ่ะ ไปทำเป็นปุ๋ยต้นไม้ได้ เออ จริงด้วย ทำการปลูกเลยครับ ปลูก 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 อ้องบอกว่าให้ปลูก ให้ปลูกรอบบ้าน มันถึงจะ พวกมอนมันจะไม่เข้าใกล้ เออ งั้นเดี๋ยวผมขอลองดูดีกว่านะ เผื่อมันอาจจะไม่ ไม่ได้ผลกับตัวนี้ก็ได้ ตอนนั้นผมไปเล่นด่านฟัมบี้ไง โอ้โห มันทุบต้นไม้ โอ้โห งั้นเดี๋ยวผมขอลองดูดีกว่านะครับ เออ ในนี้มาเต็มเลย ตักน้ำเข้าโอ่งก่อน ตัก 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 อ้าว ฝนหยุดตก หยุดโคตรไว มา ได้เวลา อัพแล้วจ้ะ มา อัพเลย มานี่ มานี่ อัพเลย อัพครับ อัพครับ อืม เหล็กไปเลย ภาพเรียบร้อย เอ้า เผลอไปอัพกำแพงซะงั้น อัพกำแพงเหล็กด้วย เฮ้ย กำแพงทองนี่หว่า เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพวกกำแพงเหล็กผมว่าเดี๋ยวค่อยทำดีกว่านะ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้วันหน้าเดี๋ยวผมค่อยทำ เพราะว่าตอนเนี้ยเราหาเหล็กไม่เจอเลย เหล็กมัน เจ้านายไปด้วย เอ้ย ลืม อ่ะ เปิดประตู เออ เรียบร้อย อี อี นี่แน่ เอ้ย เข้ามาดิ เข้ามาดิ ลงมาเลย ลงมาเลย เข้ามา นายจริงเข้ามา เข้ามาดิ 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 โอ้โห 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 โอ้ย มัน มันตีเรา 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 ไอ้พวกมันบ้า รีบฟาร์มก่อน รีบฟาร์มก่อน มาเนี่ย อี นี่แน่ เข้ามา เข้ามา หลบ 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 ฟิกแฟก ฟิกแฟกครับ ฟิกแฟกเลย มา จุก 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 หลบ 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 เออ เรียบร้อย เออ จุก จุก จุกครับ จุกครับ โอ้โห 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 ไม่ไหว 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 ต้องกลับบ้านก่อนแล้ว คือมันไม่ไหวจริง โคตรดุเดือด อันนี้เราผ่านมากี่วันเนี่ย ผ่านมาตั้งหลายวัน ขนาดชีวิตจริงผ่านแค่สองวันขนาดนี้เลยเหรอ มาการซื้อเหล็กเพิ่ม เหล็กเพิ่ม อัพอันนี้เลย นี่ อัพเลย อัพเลย ผมลืมไป ผมมีทองเยอะ นี่ สามารถอัพ ปรับอัพไปเลย อัพไปเลย อัพไปเลย อ๋อ เอาไป นี่ อัพเลย อัพเลย ได้สองอัน ได้สองอัน ตรงไหนนะ ตรงไหนดี ตรงไหนดี เฮ้ย อันนี้ดีกว่าครับ อันนี้ อันนี้ นี่ เรียบร้อย โอเค หมดแล้ว โอเคนะครับ ผม ผมก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ทุกคนชอบกันหรือเปล่า ชอบครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ผมนั้นเล่นอีกหรือว่าทำคอนเทนต์อย่างอื่น ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ